มีคำถามหนึ่งนะคะที่แบบมันอยู่กับมนุษย์เรามาตลอดเลย ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน
ครับ
คำถามที่ว่าทั้งหมดนี้มันมาจากไหนกันแน่ จักรวาล โลก ตัวเรา เออมันมีจุดเริ่มต้นไหม มีใครสร้างมันหรือเปล่า
เป็นคำถามที่จุดประกายทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งศาสนา ปรัชญา หรือแม้แต่วิทยาศาสตร์
ใช่เลยค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงคำตอบในมุมของพุทธศาสนายุคแรกเริ่ม ว่าท่านมองเรื่องพระผู้สร้างนี้ยังไง
ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะ มีทั้งพระสูตรโดยตรงอย่างพรหมชาลสูตร
อืม
บทสนทนาที่คมคายมากๆในเตวิชสูตร
อืม
แล้วก็มีงานวิเคราะห์ยุคใหม่ๆ ที่ช่วยให้เราเข้าใจหลักคิดพวกนี้มากขึ้นด้วยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะชวนคุยกันให้เคลียร์ไปเลยว่าทำไมพุทธศาสนาถึงปฏิเสธแนวคิดเรื่องผู้สร้าง แล้วถ้าไม่มี แล้วคำอธิบายของท่านคืออะไร
ครับผม
เราไปอีกแบบเลยนะคะ งั้นก่อนอื่นเลยเพื่อให้เข้าใจว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงมีมุมมองแบบนี้ เราอาจจะต้องวาร์ปย้อนเวลากลับไปดูฉากหลังของอินเดียเมื่อ สองพันหกร้อย ปีก่อนก่อน
ครับผม
ช่วงนั้นเขาเรียกว่ายุคอักษะหรือ Axial Age มันไม่ใช่ยุคที่เงียบๆเลยนะคะ แต่เหมือนเป็นตลาดนัดทางความคิดที่คึกคักสุด
ใช่เลยครับ เป็นยุคที่ไอเดียต่างๆ นี่ชนกันแบบดุเดือดมาก ในยุคนั้นเนี่ย ถ้าจะให้แบ่งกลุ่มความคิดใหญ่ๆ ก็จะมีอยู่สองขั้วหลักๆ
ๆ สองขั้วเลยเหรอคะ
ครับ ขั้วแรกคือฝ่ายอัสติกะ หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือกลุ่มดั้งเดิม พวกพราหมณ์ที่เชื่อในคัมภีร์พระเวท เชื่อในอำนาจของพระเจ้าผู้สร้าง
อ๋อ กลุ่มที่เชื่อในผู้สร้าง
ใช่ครับ แล้วอีกขั้วหนึ่งก็จะเรียกว่าฝ่ายนาสติกะ กลุ่มนี้คือพวกนักคิดนอกกระแส ซึ่งพระพุทธเจ้าก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
ค่ะ
กลุ่มนี้จะไม่ยอมรับความศักดิ์สิทธิ์ของพระเวท และที่สำคัญคือปฏิเสธเรื่องพระเจ้าผู้สร้าง แต่จะเน้นไปที่การค้นหาความจริงด้วยตัวเอง ผ่านประสบการณ์ตรง
แล้วว่าประเด็นเรื่องผู้สร้างในยุคนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อส่วนตัว แต่เป็นสมรภูมิทางปัญญาใหญ่ ๆ เลย
ถูกต้องครับ เป็นเรื่องใหญ่มาก
เลยสงสัยมาตลอดเลยค่ะว่า ในเมื่อพุทธศาสนาอยู่ในกลุ่มที่ไม่เชื่อ แล้วท่านมีคำอธิบายไหมคะว่า แล้วความเชื่อเรื่องผู้สร้างที่คนส่วนใหญ่เขายึดถือกันเนี่ย มันมาจากไหน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะพุทธศาสนาได้แค่บอกว่าไม่มีแล้วจบ แต่ยังวิเคราะห์ไปถึงต้นตอของความเชื่อนั้นด้วย ในพรหมชาลสูตรมีเรื่องเล่าที่น่าทึ่งมาก
เล่าว่ายังไงคะ
ท่านเล่าว่าพอจักรวาลเริ่มก่อตัวขึ้นมาใหม่ ๆ เลยนะ มีพรหมองค์หนึ่งเกิดขึ้นมาในพรหมโลก เพียงลำพัง
อยู่องค์เดียวเลย
ครับ อยู่ไปนานๆก็ก็รู้สึกเหงา รู้สึกว้าเหวแล้วก็เกิดคำคิดขึ้นมาว่า โอ้หนอ อยากให้มีใครสักคนมาอยู่เป็นเพื่อนจัง
แค่คิดแล้วก็มีเพื่อนโผล่มาเลยเหรอคะ
ในจังหวะที่คิดอยู่นั้นพอดีเป๊ะเลยครับ ก็มีพรหมองค์อื่น ๆ ที่หมดอายุขัยจากชั้นที่สูงกว่า จุติลงมาเกิดเป็นเพื่อนพอดี
อืม
ทีนี้ปัญหาคือ พรหมองค์แรกที่เกิดก่อนเนี่ย ท่านลืมอดีตชาติไปแล้ว พอเห็นว่าตัวเองเพิ่งจะคิดอยากมีเพื่อนปุ๊บ เพื่อนก็โผล่มาทันที ก็เลยเกิดความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ขึ้นมา
เข้าใจผิดว่า
คิดว่า เรานี่แหละคือพระพรหมผู้ยิ่งใหญ่ เราคือผู้สร้าง สรรพสัตว์เหล่านี้เกิดขึ้นเพราะความปรารถนาของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ นี่มันโห สุดยอดมาก คือแทนที่จะบอกว่าไม่มีพระเจ้า จบพุทธศาสนากลับวิเคราะห์ไปถึงต้นตอทางจิตวิทยาเลยเหรอคะว่า ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้อาจจะเริ่มมาจากความรู้สึกพื้นฐานอย่างความเหงา
ใช่เลยครับ มองแบบนั้นได้เลย
มันเหมือนเป็นการบอกว่าความเชื่อเรื่องผู้สร้าง อาจจะเป็นกลไกป้องกันความว้าเหวหรือเปล่าคะ
เป็นการพลิกมุมมองไปเลยครับ คือมองว่าความเชื่อนี้ไม่ได้มาจากอำนาจเหนือธรรมชาติ แต่มาจากอวิชชา คือความไม่รู้และความเข้าใจผิดของสิ่งมีชีวิตเอง
แล้วพรหมองค์อื่นๆล่ะคะ
พรหมที่เกิดมาที่หลังก็จำอดีตไม่ได้เหมือนกัน พอเห็นพรหมองค์แรกอยู่ตรงนั้นก่อนแล้ว ก็พากันเชื่อตามไปหมดว่า พรหมองค์นี้แหละคือผู้สร้างเราจริงๆ ความเชื่อนี้ก็เลยถูกส่งต่อกันมาเรื่อยๆ
โอเค นั่นคือคำอธิบายที่มาของความเชื่อ แล้วทีนี้การโต้แย้งแบบตรงๆล่ะคะ พระพุทธเจ้าทรงท้าทายความเชื่อนี้อย่างเป็นระบบยังไงบ้าง เห็นในข้อมูลของเราพูดถึงเตวิชสูตร
ใช่ครับ บทสนทนานั้นคมคายมาก มีพราหมณ์หนุ่มสองคนชื่อวาเสฏฐะกับภารทวาชะ เขากำลังเถียงกันว่าทางของอาจารย์ใครกันแน่ที่จะนำไปสู่พรหมโลกได้จริง ก็เลยมาทูลถามพระพุทธเจ้า
ค่ะ
พระองค์ไม่ได้ตอบว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะ แต่ทรงใช้วิธีตั้งคำถามเพื่อค่อยๆเผยให้เห็นช่องโหว่ของความเชื่อนั้นด้วยตัวของเขาเอง
คำถามแรกก็จี้ใจดำเลยใช่ไหมคะ
จี้ใจดำเลยครับ พระองค์เริ่มด้วยคำถามเชิงประจักษ์ง่ายๆ ถามว่า วาเสฏฐะ ในบรรดาอาจารย์พราหมณ์ที่สืบทอดคำสอนกันมาหลายรุ่น หรือย้อนไปถึงฤาษีในอดีต มีใครสักคนไหมที่เคยเห็นพระพรหมด้วยตาตัวเอง
แล้วคำตอบคือ
คำตอบที่ได้ก็คือ ไม่มีเลยพระเจ้าข้า
โอ้โห แค่คำถามแรกก็สั่นคลอนทั้งระบบแล้วนะคะ คือถามหาหลักฐานจากประสบการณ์ตรง ซึ่งไม่มีใครให้ได้
ถูกต้องครับ จากนั้นพระองค์ก็ทรงใช้อุปมาที่เอ่อเจ็บแสบแต่เห็นภาพชัดมาก
อุปมาว่าอะไรคะ
พระองค์เปรียบเทียบว่าการพยายามปฏิบัติเพื่อไปหาพระพรหมที่ไม่เคยมีใครเห็น ก็เหมือนกับบุรุษที่บอกใครๆว่าเขารักหญิงงามที่สุดในเมืองนี้ แต่พอถูกถามว่าเธอชื่ออะไร หน้าตาเป็นยังไง อยู่ที่ไหน เขากลับตอบได้เลยสักอย่าง
โห แล้วยังมีอุปมาเรื่องสร้างบันไดไปปราสาทที่มองไม่เห็นอีก อันนี้มันชี้ให้เห็นความพยายามที่อาจจะสูญเปล่าได้ชัดเจนจริง
ใช่ครับ พระองค์สรุปเลยว่าการพูดแบบนี้เป็นเรื่องไร้สาระหรือ foolish talk แล้วก็ตกท้ายด้วยการเปรียบเทียบเชิงคุณสมบัติ ซึ่งผมว่าอันนี้เฉียบขาดที่สุด
ๆ ค่ะ
พระองค์ตรัสถามว่า พราหมณ์ทั้งหลายยังมีสมบัติ ยังมีครอบครัว ยังมีความโกรธ ความคับแค้นใจ แต่พระพรหมนั้นปราศจากสิ่งเหล่านี้โดยสิ้นเชิง แล้วสิ่งที่แตกต่างกันคนละขั้วแบบนี้ มันจะไปรวมกันได้อย่างไร
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือตรรกะมันเหมือนกับบอกว่า คุณสมบัติของต้นทางกับปลายทางมันเข้ากันไม่ได้ เหมือนน้ำกับน้ำมัน
ถูกต้องครับ ไม่มีทางรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ นี่คือการใช้เหตุผลล้วนๆเลย
ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อ
ใช่ครับ และมันมีนัยยะที่ลึกไปกว่านั้นอีก ในพรหมชาลสูตร พระองค์จัดให้ความเชื่อว่าทุกอย่างเกิดจากพระเจ้า หรือที่เรียกว่าอิศวรนิรมิตเหตุ เป็นมิจฉาทิฏฐิ
หรือว่าความเห็นผิด แล้วความเห็นผิดแบบนี้มันอันตรายยังไงคะในมุมของพุทธศาสนา
อันตรายในทางจริยธรรมครับ เพราะถ้าเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าดีหรือชั่ว เกิดขึ้นจากการดลบันดาลของพระเจ้า และความรับผิดชอบส่วนบุคคลจะไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ
จริงด้วยค่ะ
ถ้าพระเจ้าเป็นคนสั่งให้เราทำชั่ว แล้วเราจะผิดได้อย่างไร หรือถ้าพระเจ้ากำหนดให้เราทำดี ความดีนั้นก็ไม่ใช่ของเราอีกต่อไป หลักการเรื่องกรรม เรื่องความพยายามที่จะพัฒนาตนเอง ซึ่งเป็นหัวใจของคำสอน ก็จะพังทลายลงไปทันที
พอฟังการโต้แย้งที่เฉียบคมขนาดนี้แล้ว มันก็เกิดคำถามตัวใหญ่ขึ้นมาเลยค่ะว่า ถ้าเราเอาผู้สร้างออกไปจากสมการ แล้วจักรวาลนี้มันทำงานยังไง อะไรคือกลไกที่ขับเคลื่อนทุกอย่าง ถ้าไม่ใช่เจตนารมณ์ของใครสักคน
นี่คือจุดที่คำสอนของพุทธศาสนาโดดเด่นขึ้นมาเลยครับ เพราะแทนที่ผู้สร้างหนึ่งเดียว พุทธศาสนาเสนอหลักการที่เป็นหัวใจของทุกสิ่ง นั่นคือปฏิจจสมุปบาท
ปฏิจจสมุปบาท
ครับ หรือกฎแห่งการเกิดขึ้นโดยอาศัยกันและกัน
ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดนึงนะคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ลองนึกภาพต้นไม้สักต้นนะครับ ต้นไม้จะเกิดขึ้นมาลอยๆ ไม่ได้
ค่ะ
มันต้องมีเมล็ดพันธุ์ มีดิน มีน้ำ มีแสงแดด
มีปัจจัยหลายอย่างมาก
ใช่ครับ ทุกอย่างต้องอาศัยซึ่งกันและกันถึงจะเกิดเป็นต้นไม้หนึ่งต้นขึ้นมาได้ ไม่มีปัจจัยไหนเป็นผู้สร้างเพียงหนึ่งเดียว ทุกอย่างเป็นเครือข่ายของเหตุและปัจจัยที่เชื่อมโยงกัน นี่แหละครับ คือหัวใจของปฏิจจสมุปบาท
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ คือแทนที่จะเป็นพีระมิดที่มีผู้สร้างอยู่บนยอดสุด กลับกลายเป็นเหมือนตะข่ายที่ทุกจุดเชื่อมโยงถึงกันหมด
ใช่เลยครับ
ไม่มีจุดไหนสำคัญกว่าจุดไหน แต่ทุกจุดต้องอาศัยกันและกัน
ถูกต้องครับ หลักการที่เป็นเหมือนสูตรของมันก็เรียบง่ายมาก คือ เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนั้นจึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนั้นจึงเกิดขึ้น
อืม
ในทางกลับกัน เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนั้นจึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไป สิ่งนั้นจึงดับไป ทุกอย่างเป็นกระแสของเหตุปัจจัยที่ต่อเนื่องกันไป ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นเอง หรือดำรงอยู่ได้ด้วยตัวมันเองโดยสมบูรณ์
ซึ่งหลักการนี้ก็คือปฏิเสธเรื่องปฐมเหตุหรือ first cause ไปเลย
ใช่ครับ ปฏิเสธไปโดยปริยายเลย
แล้วที่ในข้อมูลบอกว่านี่คือทางสายกลางมันหมายถึงอะไรคะ
มันคือทางสายกลางที่ไม่สุดโต่งไปสองทางครับ ทางแรกคือความเชื่อว่าทุกอย่างมีอยู่จริงแท้ถาวร มีตัวตนอมตะไม่เปลี่ยนแปลง ที่เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ
ค่ะ
ส่วนอีกทางคือความเชื่อว่าทุกอย่างขาดศูนย์ ตายแล้วจบกัน ไม่มีอะไรเหลือ ที่เรียกว่าอุจเฉททิฏฐิ
อ๋อ
แต่ปฏิจจสมุปบาทบอกว่าทุกอย่างไม่ใช่ทั้งสองแบบ มันเป็นเพียงกระแสของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ
พอจะเข้าใจภาพรวมของจักรวาลในมุมนี้แล้ว แต่ถ้าซูมเข้ามาที่ชีวิตของเราล่ะคะ อะไรคือกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนวงจรนี้ในตัวเรา
สำหรับสิ่งมีชีวิตแล้วเนี่ย ตัวขับเคลื่อนหรือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดในวงจรนี้ก็คือ ตัณหาครับ
ตัณหา ความอยาก
คือความทะยานอยาก ความปรารถนาครับ
ในแหล่งข้อมูลของเรามีอ้างอิงถึงพุทโธอุทาน หรือคำอุทานแรกที่พระพุทธเจ้าเปล่งออกมาตอนตรัสรู้ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเลย พระองค์ทรงเปรียบเทียบตัณหาว่าเป็นเหมือนนายช่างผู้สร้างเรือน
นายช่างผู้สร้างเรือน
ครับ โดยที่เรือนก็คือร่างกายและจิตใจ หรือภพชาติของเรานี่เอง พระองค์ตรัสทำนองว่า ดูก่อนนายช่างผู้สร้างเรือน บัดนี้เราเห็นท่านแล้ว ท่านจะสร้างเรือนให้เราอีกต่อไปไม่ได้อีกแล้ว โครงเรือนทั้งหมดของท่านเราได้รื้อทิ้งแล้ว ยอดเรือนเราก็ทำลายเสียแล้ว
โอ้โห นี่มันเหมือนกับการประกาศชัยชนะเร็วนะคะ หมายความว่าผู้สร้างที่เราตามหากันมาตลอดไม่ใช่เทพเจ้าที่ไหนบนฟ้า
ครับ
แต่เป็นตัณหาซึ่งเป็นพลังงานที่อยู่ข้างในตัวเราเองนี่หรอคะ
ถูกต้องครับ นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย จากการแหงนหน้ามองฟ้าหาคำตอบจากอำนาจภายนอก พุทธศาสนาชี้ให้เราก้องลงมามองที่ใจตัวเอง
ค่ะ
แล้วบอกว่ากลไกการสร้างภพชาติ สร้างความทุกข์ทั้งหมด มันทำงานอยู่ที่นี่ ข้างในนี่เอง แล้วมันขับเคลื่อนด้วยความไม่รู้ หรืออวิชชา ที่ทำให้เกิดตัณหา เราก็หมุนวนต่อไปเป็นวงจรที่เรียกว่าสังสารวัฏ
อย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า การปฏิเสธผู้สร้างในพุทธศาสนา ไม่ใช่แค่การบอกว่าไม่เชื่อ แต่เป็นการรื้อระบบความคิดเดิมทิ้งทั้งหมด แล้วเสนอระบบคำอธิบายชุดใหม่ที่สมบูรณ์ในตัวเองขึ้นมาแทน
ใช่ครับ เป็นการเปลี่ยนคำถามพื้นฐานไปเลย จากคำถามที่ว่าใครสร้าง ไปสู่คำถามที่ว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยให้สิ่งนี้เกิดขึ้น
อืม
ซึ่งการเป็นการย้ายโฟกัสจากเหตุภายนอกที่เราพิสูจน์ไม่ได้ ไปสู่เหตุภายในที่มนุษย์ทุกคนสามารถสังเกตตรวจสอบ และกระทั่งเข้าไปจัดการกับมันได้ด้วยตัวเอง
นั่นก็คือเครือข่ายของปฏิจจสมุปบาทที่มีอวิชชาและตัณหาเป็นแกนกลาง
ถูกต้องครับ
แปลว่าเป้าหมายสูงสุดของคำสอนนี้ ไม่ใช่แค่การมีแผนที่จักรวาลที่ถูกต้องแม่นยำที่สุด แต่คืออะไรคะ
เป้าหมายสูงสุดคือการยื่นเครื่องมือให้แต่ละคนไปใช้ครับ เพื่อให้เราทำความเข้าใจกระบวนการของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของเรา เพื่อที่เราจะสามารถเข้าไปรื้อถอนกลไกที่สร้างความทุกข์ได้ด้วยปัญญาของตัวเอง
ค่ะ
นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสประโยคสำคัญไว้ว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม
เพราะธรรมะหรือความจริงสูงสุดไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย
ครับ มันทำงานอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกของเรานี่เอง
พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็นึกถึงข้อความหนึ่งในพรหมชาลสูตรที่น่าสนใจมากๆ และอยากจะทิ้งท้ายไว้เป็นคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะคะ
เชิญเลยครับ
ในพระสูตรนั้นระบุว่าบรรดาความเห็นสุดโต่งต่างๆ นานาที่มนุษย์ยึดถือกันทั้งหมด หกสิบสอง แบบ ล้วนมีรากมาจากสิ่งเดียวกันคือ ความดิ้นรนกระสับกระส่ายของผู้ที่ถูกตัณหาครอบงำ
อืม
ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่าความเชื่อมั่นอันแรงกล้าของเราหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลก เรื่องสังคม เรื่องตัวตนของเราหรือแม้แต่เรื่องความจริงสูงสุด
ครับ
แท้จริงแล้วมันเกิดจากการแสวงหาความจริงอย่างบริสุทธิ์ใจ หรือว่ามันเป็นแค่ภาพสะท้อนที่ซับซ้อนของความปรารถนา ความกลัวและความอยากลึกๆในใจของเราเองกันแน่